เวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนของกองกำลังผาเมือง ที่กองบังคับการกองกำลังผาเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้กล่าวขอบคุณกำลังพลทุกนายที่มุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละในการปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจ ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการดูแลความสงบเรียบร้อยของประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นทั้งแนวป้องกันและจุดเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน ในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังผาเมืองที่ครอบคลุมระยะทางกว่า เก้าร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร ผ่าน ยี่สิบสี่ อำเภอใน หก จังหวัด ได้แก่เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ และพิษณุโลก ดูแลพื้นที่ชายแดนให้มีความสงบเรียบร้อย ตลอดจนปัญหาด้านความมั่นคง อาทิยาเสพติด การลักลอบเข้าเมือง อาชญากรข้ามชาติ ซึ่งในแต่ละปีสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้เป็นจำนวนมาก เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความทุ่มเท และการทำงานอย่างหนักของกำลังพลทุกคน
โอกาสนี้ค่ะได้กล่าวมอบนโยบายแก่กำลังพลของกองกำลังผาเมืองว่าขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตหลีกเลี่ยงการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือผลประโยชน์ส่วนตัวเพื่อรักษาความน่าเชื่อถือและศรัทธาจากประชาชนขอให้ประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในการป้องกันและเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่รวมทั้งสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงของชาติร่วมกับส่วนราชการต่างๆแบบบูรณาการเพื่อร่วมพัฒนาพื้นที่ชายแดนให้มีความมั่นคงซึ่งภารกิจทั้งหลายเหล่านี้จะประสบผลสำเร็จได้ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจของกำลังพลทุกๆนายค่ะ